ภาพออกมาสวย
ค่ะ ขออนุญาตถามหน่อยได้ไหมคะ อันนี้ไปฝึกมาจากไหนคะพี่
ได้ครับ ผมฝึกมาฝึกมาตั้งแต่สิบกว่าขวบแล้วครับ
ตั้งแต่สิบกว่าๆอ๋อแต่ยังดูแข็งแรงอยู่เลยนะ
ตอนนี้ห้าเจ็ดแล้ว ครับ ครับ
ค่ะ แล้วแสดงที่ไหนบ้างคะ
เนี่ยไปทั่วเลยเนี่ยเปิดบอกไปเนี่ย
อ๋อ แล้วตรงนี้มาทุกวันไหมคะ
วันนี้วันที่สองแล้วก็ไปเซ็นทรัลห้าแยกลาดพร้าว
อ๋อ ค่ะ แล้วเวลาเอ่อขึ้นไปข้างบนน่ะ หมายถึงเอาขาขึ้นไปข้างบนน่ะ อยู่นานได้สูงสุดกี่นาที
สี่สิบสามนาทีสถิติ
สี่สิบสามนาที
ครับ
เกือบชั่วโมงเลยสิถ้าอย่างนั้นน่ะ
ครับ เลือดไม่ลงหัวด้วย
เฮ้ยแล้ว
เทคนิคเก็บเลือดสามระดับอยู่ใช้อยู่
อ๋อ ต้องไปเรียนหรือเปล่าคะ
เออฝึกเอง
ฝึกเองตั้งแต่สิบขวบ
เรียนยิมนาสติกแล้วก็มาฝึกเอง
อ๋ออ๋อ
เป็น ดูรุ่นพี่ทำแล้วก็มาฝึก ฝึกแล้วก็มาใช้เทคนิคต่างๆคิดด้วยตัวเอง
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
แล้วได้เปิดสอนอะไรไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เปิดสอนผมชอบปลูกฝังเยาวชนนะให้เขาไม่ยุ่งยาเสพติดนะ
ค่ะ ให้ออกกำลังกาย
ให้เอาจิตใช่รีดเหงื่อให้
ค่ะ ค่ะค่ะ
สารพิษมันขับออกมาจากร่างกายไม่งั้นเราแย่นะ
ค่ะ แต่ดูหน้าพี่แบบ
โรคโรคภัยมันเยอะนะ
หน้าอ่อนกว่าวัยเนาะห้าสิบเจ็ดปี
ผมเล่นเช้าสายบ่ายค่ำเลย
อ๋อค่ะค่ะ
คอมันแข็งอะตรงนี้โหนกขึ้น
ค่ะ
กระดูกกระดูกขึ้นมาเลย
อยู่ได้สูงสุดสี่สิบกว่านาทีเกือบชั่วโมงเนาะ
ตั้งเนี่ยนะ สถิติรอบสองมันสี่สามรอบรอบแรกสามสิบครึ่งชั่วโมงรอบสองสี่สามนาทีครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วเวลาที่เอาหัวลงอ่ะ เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ปกติคนที่ฝึกวิชานี้สำเร็จแล้วเนี่ยความดันจะปกติ
ปกติ ค่ะ
ความดันสูงจะไม่เป็น
แล้วมีโรคประจำตัวไหมคะ
มันมีโรคเกาต์อย่างเดียว
อ๋อ
แต่โรคอื่นๆมันอยู่ที่พฤติกรรมการกินแล้ว
ไม่มีพวกเอ่อเบาหวานความดันหัวใจไม่มีเนาะ
ครับ ไม่ไม่ไม่เป็นเป็นเกาต์ตอนนี้เป็นเกาต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูก
ค่ะ ค่ะ
ครับมันอยู่ที่พฤติกรรมการกินนะนะ
แล้วพี่มาตรงนี้กี่โมงคะเดี๋ยวหนูช่วยประชาสัมพันธ์น้องๆข้างบน
สองวันเขาที่ที่ ที่นี่เขาจะเอ่อจะมีผู้คนเดินเยอะคือช่วงสิบเอ็ดโมงไปหา
เอ่อตรงนี้ย้อนแสงอ๋อสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงเนาะ
บ่ายโมง ครับ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงครับ
ค่ะ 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 ก็ตรง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตรงนี้ เอ่อถนนพหลโยธินเนาะ
ใช่พหลโยธินเอ่อหน้าเบอร์ Mercedes-Benz เลยครับ
ใกล้ๆซอยสายลม เอ่อ หน้าตึกอารี หน้าตึกอารีเนาะใครอยากจะมาชมการการแสดงของพี่
ครับ ก็ร้านอาหารตรงนี้ร้านอาหารเอ่อเตาถ่านออนเซ็นนะครับ
ค่ะค่ะ
อ่าแล้วก็ Mercedes-Benz เนี่ยครับ
อยู่อยู่หน้าศูนย์เบนซ์อ่าจะจำง่ายกว่าเนาะอยู่หน้าศูนย์เบนซ์พหลโยธิน
อ่าศูนย์ ครับ
หน้าตึกอารีเนาะพี่ชื่ออะไรคะ
อันนี้ไปทำรายได้นะชื่อเจ๋งเป้งครับ
ค่ะ พี่อนุญาตให้ให้ถ่ายทำเนาะ
ได้ครับถ่ายทำได้ไปไปไปทำเงินได้ครับไปทำเงินไปทำรายได้ฮะอนุญาตนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ช่องหนูไม่ได้เปิดสร้างรายได้หรอกแต่เป็นเป็นวิทยาทานให้คนอื่นเนาะ
ไปครับให้ให้เยาวชนให้ปลูกฝังให้เขาไม่ใช่ว่ามีมั่วสุมยาเสพติดกันไง
ค่ะ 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 ได้ได้ค่ะค่ะ
มันมันไอไอตรงนี้มันดีให้เขามีจิตมาออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่าใครใครช่วยพี่เขาเอ่อค่ะเป็นค่ายาค่า อ๋อพี่เขาเป็น
โรคเกาต์
มีโรคเกาต์ด้วยเนาะจะได้ช่วยพี่เขาซื้ออยู่ซื้อยานะคะ
เป็นโรคประจำตัว <laughs> กระดูกมันงอกนะโรคเกาต์
ค่ะค่ะพี่เขาจะมาที่นี่ สิบเอ็ดโมงถึง
สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง
บ่ายโมงใช่ไหมคะ อ่าอันนี้ของพี่เขาจะมี คิว อาร์ code ด้วยนะ
คิว อาร์ code บริจาคได้นะ
นี่ค่ะ ค่ะช่วยบริจาคพี่เขาได้เลย
ส่วนหนึ่งก็ไปการกุศลด้วยครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ใช้ในครอบครัวด้วย
ค่ะค่ะได้เลยค่ะกราบขอบพระคุณมากนะคะพี่นะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวหนูช่วยเอ่อ
สุขภาพแข็งแรงนะครับ